สวัสดีชาว FC ออนไลน์ทุกคนนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว Full เอ ซี มิลานครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Team07 ให้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับผม Full เอ ซี มิลานวันนี้นะครับ เราจะมาในระบบ สี่ สอง สี่ นะครับ ซึ่งระบบนี้จะเป็นระบบที่ทำเกมรุกได้ดุดันมากๆนะครับ คือจะช่วยกันเล่นเกมรุกได้แบบ โหดมากนะครับ ทั้งปีกทั้งกองหน้านี่คือจะ support กันดีมากๆครับสำหรับเกมรับ ก็ไม่แย่นะครับสำหรับเกมรับก็ถือว่าเหนียวแน่น เพราะว่าเราจะมี ซี ดี เอ็ม ยืนอยู่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ปีกก็จะคอยมาช่วยเกมรับด้วยนะครับ ส่วนสำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริง Full เอ ซี มิลานของเรานะครับ วันนี้ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูครับ เป็นไมค์เมยองนะครับ ไมค์เมยองปีนี้เป็นปี ยี่สิบสอง ยู ซี แอล นะครับ ต้องบอกว่าเหนียวหนึบมากๆนะฮะ มีช่วงหนึ่งนี่คนหากันได้ควักอยู่นะปีนี้เออของจริงครับตัวนี้ ขยับมาที่คู่เซนเตอร์ครับ เป็นเปาโลมาลดินี่ครับ จับคู่กับอเลสซานโดเนต้านะครับ คู่นี้ก็เป็น สองเขาเรียกว่า สอง หอคอยของ เอ ซี มิลานอยู่แล้วนะครับ ในยุคเฟื่องฟูนะ คู่นี้นี่คือ เหนียวแน่นหนึบมากๆนะครับ ส่วนแบ็กสองข้างนะครับ เป็นริคาโดโรดิเกสครับ กับคาฟูนะครับผมทางด้านของริคาโดโรดิเกสเนี่ยจะเป็นแบ็กซ้ายนะครับ คาฟูจะเป็นแบ็กขวานะฮะสองคนนี้ จะเป็นแบ็กประมาณว่าสายเปิดนะครับ ค่อนข้างจะเปิดบอลดีนะ เกมรับนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนขยับมาที่คู่กองกลางนะครับ เป็นทางด้านของแฟรงค์ไลการ์ดครับกับลุดกุลิตนะฮะ คู่นี้นี่ก็ถือว่ายุคเฟื่องฟูนี่เขาสุดยอดเหมือนกันนะครับ อยู่ในชุดสามทหารเสือของฮอลแลนด์นะสองคนนี้นี่คือสุดยอดมากนะครับสามทหารเสืออีกคนก็จะเป็นทางด้านของมาโก้ฟานบาเทนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับจับคู่กองกลางกันได้อย่างลงตัวเลยนะ คือเกมรับนี่ช่วยกันเล่นได้ดีมากนะ เพราะว่าตัวใหญ่ทั้งคู่นะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะทั้งคู่เลยนะ ส่วนทางด้านของลุดกุลิตเนี่ยจะสามารถทำเกมรุกได้ดีมากๆด้วยนะ เวลาขึ้นเกมรุกก็สามารถยิงไกลได้แล้วก็จ่ายบอลได้ดีนะครับทางด้านของแฟรงค์ไลการ์ดก็เช่นกันนะ ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่จับคู่กันได้ลงตัวมากๆนะครับ ขยับไปที่ปีกสองข้างครับ วันนี้ผมเลือกใช้โรนัลดินโญ่ครับ จับคู่กับอันเดเรบิกนะฮะ ทางด้านของโรนัลดินโญ่เนี่ยทุกคนก็คงจะพอทราบเกียรติคุณอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องการพลิ้วไหวทางสายลมในการเลี้ยงบอล ของโรนัลดินโญ่เนี่ยเขาเป็นศิลปินลูกหนังอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะทำได้ดีอยู่แล้วนะ เรื่องการเลี้ยงการตัดเข้าในยิงปั่นอะไรอย่างนี้โรนัลดินโญ่นี่คือ the best คนหนึ่งเลยนะครับ ส่วนทางด้านของอันเดเรบิกครับ ตัวนี้ที่ผมเลือกเพราะว่าเรบิกค่อนข้างมีความแข็งแกร่งนะ เวลาลูกเบียดลูกดื้อลูกตื้อนี่เรบิกสู้ได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เปิดบอลใช้ได้นะครับ ความเร็วก็มีแถมจบสกอร์นี่ยิงหนักด้วยนะ ยิงไกลได้ดีเหมือนกันนะครับอันเดเรบิกตัวนี้ แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะทำ Full เอ ซี มิลานราคาไม่แพงมากนะครับ ขยับมาที่คู่กองหน้าครับผมก็ต้องเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจาก อาร์ ไนน์ ครับโรนัลโด อาร์ เก้า ครับ ปีนี้จะเป็นปีไอคอนนะ และบวกห้าซะด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าที่สุดของเกมจริงๆ ตัวนี้นะฮะ จับคู่กับลาฟาเอลเลอานะครับ เลอาเนี่ยหลายคนอาจจะชอบเอาไปเล่นปีกนะ ซึ่งจริงๆ เอ ซี มิลานเนี่ยเขาก็เล่นปีกแหละ แต่ว่าถ้าดูจากในเกมในปี เอฟ เอ นะครับ ปีนี้ตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยเป็น เอส ที เนี่ย stat จะเยอะกว่าตำแหน่งปีกนะ แล้วก็ลาฟาเอลเลอาเนี่ยเป็นตัวที่มีความเร็วมากๆอยู่แล้วด้วยนะครับ สามารถวิ่งทะลุทะลวงนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใส่พลังแฝง First Touch อย่างเงี้ย ลาฟาเอลเลอานี่คือวิ่งหลุดนี่คือต้องมอไซค์ตามเท่านั้นนะมอไซค์วินนี่ต้องวิ่งตามเท่านั้นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่หน้าที่ลงตัวมากๆเลยนะครับ คู่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับว่า Full เอ ซี มิลานในแบบฉบับ Team07 เนี่ยจะเป็นยังไงครับผม ไปดูกันครับ
ไปแล้วครับ อาร์ ไนน์ อาร์ ไนน์ กระชาก อาร์ ไนน์ กระชาก อาร์ ไนน์ เห็นข้างในแล้วตบเข้าไปเลบิก โอ้โห สุดจริง เกมลุกดุดันครับ เอ ซี มิลาน บอกเลยว่า โหดมาก นี่ไงล่ะ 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 อันเดเรบิก โอ้โห แข็งแกร่งฮะคนนี้ ใครนั่งอยู่ข้างหลังครับโอ้โหนั่นแหละที่กูต้องการ ตบเข้าไป โรนัลดินโญ่ สุดยอด ลูกนี้ comeback is real มากด้วย แต่เป็นสายแบบเทคนิคดี สายเข้าบอลดี แต่ถ้าโดนวิ่งกระชากก็เรียบร้อย เรียบร้อยแบบนี้ไงล่ะ เฮอร์นันเคสโป เออวะเฮ้ย เลเอาเอาไปเล่นปีกดีกว่า เปิดบอลดีด้วย สองรูปเป็นรูปม้าวิ่ง ม้าเปล่าวะ มันจะแบบทำให้เร็วแบบเร็วจี๊ดจี๊ดจัดๆเลย เฮ้ย โอ้โห เก่าเกิน เก่าเกินครับ ลูกนี้ <laughs> สวยนะ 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 บอกเลยว่าสวยนะ อืม สวยนะอันนี้สวยนะ โรนัลดินโญ่โชว์สเต็ปครับ <laughs> พอบอกจังหวะนี้ทีไรแม่งแตกทุกคน เอามาดิครับ โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่ โอ้โห ผิวจัด เอ้ย บอกทำไมวะ เอามาใหม่มาใหม่ มาใหม่นะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ โคตรโหดอานาย อะไรวะ ชาวเก้ปะหญิงชราเขียวอะ เลเอาเลเอาเลเอาเอ้ยโอเค โอเคได้ซ้ำอยู่ โอเคโอเค นี่เอา ดึงหรือเปล่า อ่าต้องเช็คนะลูกนี้ ดึงหรือเปล่า ดึงหรือเปล่าดึงหรือเปล่ายัดเข้าให้เลยนี่ไงล่ะ ดึงหรือเปล่า ดึงหรือเปล่า สวยนะ หยอดมาโอ้แม่งไม่ให้กุลิตว่ะเอาสวยเฉยแล้วเลบิกยัดหน้าเข้าไปอีกหนึ่งลูก ขออนุญาตหัวเราะนะฮะน้องชายคิว ไปแล้วจ้า อานายเอาบอลลงก๊อตก๊อตอานายดึงกลับอานาย อานายพลิกอานายหมุนอานาย นี่ไง นี่ไง อานายไอคอนเนี่ยเห็นไหมคอนที่มันปั่นเข้าเมื่อกี้ หกห้าเก่งนะแต่ว่า ถ้าเอาสุดอะ ถ้าจะเอาสุดอะมันก็ต้องชายคนนี้เท่านั้นชายคนนี้เท่านั้นครับนี่ไงล่ะ <laughs> ต้องชายคนนี้เท่านั้น เห็นเห็นหรือยัง เห็นหรือยังฮะ ต้องชายคนนี้เท่านั้นจริงๆนะฮะ สวยดิ เอาสวยดิดูการวิ่งช่องแล้วอานายหยอด ไม่ซื้ออยู่ไงไหว เอาไปแล้วโรนัลนินโย โรนัลดินโย ยัดเข้าไปเลย โจ โจฮาร์ด โจฮาร์ด เอาโดนนะลูกนี้โดนเตะมุมเข้าแบบเน็ตเวทนะ อะไร คมคม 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 จุดเฉยก็บอลมันเด้งมันก็ยิงดิวะรออะไร
เป็นยังไงกันบ้างครับ Full เอ ซี มิลานในแบบฉบับ Team07 นะครับหวังว่าจะถูกใจสาย full ทีม เอ ซี มิลานกันนะครับผม ส่วนใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Team07 ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย